วัดีนะครับสวัสดีนครับดีหน่อยนะครับผมหน่อย fc music audio นะครับก็วันนี้ก็ฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะครับแล้วก็น้องสาวผมแล้วก็ใครอยากได้ยินอยากได้เห็นอะไรแปลกใหม่นะครับเดี๋ยวได้เจอกันใครที่ใส่เสื้อสีขาวมีความรักกันอย่างแน่นอนใครที่เป็นนักบอสอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนขังใจร่วมั แล้วนะคะน้องแกงน้องแซกน้องคอนมาแล้วคิดถึงทุกคนจังเลยคิดถึงนะบอกให้เลยนะฮะคิดพอดใจหูบอเอาใจตามนี่หูจะตัวใจเขาใจเนาะบอกสียงีก่อหูเรื่องเร็วหูใจเร็วให้เรื่องคนเล้ยคนแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานได้ทุกผลงานเพลง ครับผมจะรอทุกคนมาหาผมแล้วเจอกันเจอกันครตอนนี้ก็ได้อันดับหนึ่งก็หลายเพลงนะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะก็ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดเลยด้วยดีในปัจจุบันนี้ด้วยนะก็ขอบคุณติดตามได้ผลงานเพลง เฟซไลน์ยูทูบอีเมลทิกตอ k นะก็ได้หลายล้านวิวแล้วตอนนี้เข้าอ่าเกล้านและเก้ล้านวิวแล้วไม่รวมไม่ได้รวมกันกับอ่ารีวิวตัวอื่นด้วยนะ TikTok แล้วก็เกมออนไลน์ได้หลายล้านแล้วนะคะแนนหรือเองินรางวัลสะสมนะก็เยอะนะติดตามได้ทาง YouTube ตอนนี้ก็ชื่อตามนี้เลยเฟซไลน์ Facebook, นะ ก็อขอขอบคุณมากๆด้วยนะคะนะครับนะครับผมน้องสาวคอยน้องสาวคอยขอบใจตามนี้เนะาะบ่บ่มากไผเลยน้องสาวม,มากกมแล้วมากไผเนาะเอ,าอา้าไอ้ก็มากมินยิ่งตัวเนาะมากว่นไหนมากผู้ชายเลยเออมากเลยเป็นแฟนคลับเอฟซีเดีอยู่แมนบ่